มารุมีอาการท้องอืดนะคะ คือเขาไม่ยอมกินอาหารเม็ด แล้วก็ไม่กินหญ้า แม่อ้อมก็เลยป้อนยาไป กระตุ้นลำไส้แก้ปวดท้องขับแก๊สไปรอบนึง แล้วก็ทิ้งระยะมาแม่อ้อมก็ป้อนยาขี้ลื่นนะคะ แล้วก็ยาขับแก๊สเนี่ยทุกๆ1ชั่วโมง ตอนนี้ยาขับแก๊สเนี่ยกินไป2ครั้งแล้ว แล้วก็แม่อ้อมก็เลยเอาอัลฟาฟาให้เพราะเขาไม่ยอมกินอาหารเม็ด แล้วก็มีหญ้าแห้ง แล้วก็มีน้ำแม่อ้อมก็เลยใส่ถ้วยไว้ให้ แล้วก็จับท้องดูมารุท้องก็ค่อนข้าง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะลูกนะลูกแม่จับท้องสิลูกลูก ก็เมื่อกี้นี้แม่อ้อมก็มันก็ป่องๆหน่อยนึงดีดๆดูมันก็มีแก๊สแล้วนะคะ แม่อ้อมก็พยายามนวดลุอยู่ คือก็นวดไปพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ดูเขาสักระยะหนึ่งก่อนว่าเขาจะยังไงนะคะ เนี่ยก็คือต้องนวดท้องให้แก๊สมันไอเนี่ย คือก็รู้ว่าลุคือแข็งเหมือนกันท้องค่อนข้างแข็งอะค่ะ โอ้ยแม่ก็ห่วงนะ กลัวว่าลุจะ กลัวลุจะเป็นแบบมะแม่อ้อมกลัวมากเลย เดี๋ยวแม่อ้อมนวดมาลุก่อนนะคะ จริงๆเขาก็มีอึมานะ คือช่วงก่อนที่เขาจะมีอาการซึมๆเนี่ยเขาก็อึปกตินะ อึเม็ดใหญ่ซะด้วยสิ เดี๋ยวแม่อ้อมต้องดูอาการมาลุอีกสักระยะหนึ่งก่อน ส่วนนินจาเนี่ยปรากฏว่าวันนี้แม่อ้อมพบว่าเขามี แผลที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ เนื่องจากนิสัยคือชอบกระทืบเท้า นะคะ นี่คือข้างนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ คือมีแผลที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างเลย แล้วก็เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็คือนิสัยชอบกระทืบเท้าแล้วก็ ฉี่ ไม่ยกหางก็คือสกปรกมากนี่แม่อ้อมกลุ้มใจในเรื่องสกปรกของนินจา เดี๋ยวแม่อ้อมต้องพันขาเขานะคะ แล้วก็ดูซิว่าเขาจะแกะออกหรือเปล่า ต้องพันขาด้วยค่ะ เดี๋ยวทำแผลนะคะ ก็คือเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเห็นไหมคะฝ่าเท้าเขาเห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะแม่อ้อมก็นั่ง เหยียดขาเหยียดแข้งอยู่ เห็นไหมคะว่าเป็นแผลอยู่ ก็คือต้องใช้สำลีเนี่ยรองตรงที่มันเป็นแผลนะคะ แล้วก็พันแผลเอาไว้ พันตัวนี้ไว้นะคะ ว่าไม่ให้เขากระทืบแล้วก็เป็นแผลขึ้นไปเยอะๆ แล้วมันอักเสบมันจะทำให้มีปัญหา ถึงกระดูกได้ แล้วถึงขั้นต้องไปหาหมอนี่มันลำบากเลย เดี๋ยวแม่อ้อมจะทำให้เขาก่อนนะคะ พันเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะแกะออกหรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าต้องพันกี่วัน เพราะว่า มันเริ่มแล้วมันเริ่มอักเสบมากแล้ว เพราะชอบกระทืบเท้า ปล่อยเข้ากรงแล้วก็จะกระทืบเท้า เดี๋ยวดูนะคะ ว่าจะกระทืบไหมเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เดินไม่เป็นค่ะ เดินไม่เป็นเลยค่ะเนี่ยแม่อ้อมพันไว้ เดินไม่เป็นเลย นิสัยคือชอบกระทืบเท้าแล้วก็ ฉี่ไม่นี่เลยอ่ะ พัน <laughs> ไม่เคยถูกพันขา หมูหวานเขาจะชินเขาพันจนชินไงหมูหวานเขาจะมีปัญหาเรื่องขาเขาแบะไง ต้องสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ถนัด เอาเข้าไป สงสัยจะดึงออกแน่เลย ดีดอยู่ค่ะ ไม่ถนัดนะ ไม่เคยถูกพันธนาการสักอย่างเลยคือไม่เคยอ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมปล่อยเขาไว้ก่อนแล้วกัน กินหญ้าอัลฟาฟ่าแล้วค่ะ แม่อ้อมก็เฝ้าสังเกตอยู่นะเป็นห่วงนะต้องคอยนวดท้อง กินนิดนึงกินนิดเริ่มกินนิดนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมต้องนวดท้องแล้วก็ให้กินยาขับแก๊สอีก ตอนนี้กำลังเช็ดกรงยูริอยู่ เริ่มกินแล้วค่ะแต่แม่อ้อมก็ยังไม่วางใจนะ ถึงยังไงก็ต้องให้กินยาขับแก๊สอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องนวดท้องอีก เพื่อความปลอดภัย น้ำแม่อ้อมก็ให้ใส่ถ้วยไว้เพื่อมันจะกินยากก็ให้กินน้ำในถ้วย คือเวลาถ้ากระต่ายมีอาการป่วยอ่ะก็ แม่อ้อมก็จะใช้วิธีนี้ค่ะคือขวดก็เอาไว้ด้วยแล้วก็จะมีน้ำใส่ถ้วยไว้ให้เผื่อเขาจะกินได้ง่ายกว่าแล้วก็แบบมันสบายหน่อยนึงอย่างเงี้ยก็จะปล่อยพวกเขา เดี๋ยว 4 ทุ่มครึ่งแม่จะให้กินยาขับแก๊สอีกรอบนึงนะมารุ กินได้ก็สบายใจแล้วค่ะ หญ้าเนี่ยนะคะ เนี่ยแม่อ้อมนะต้องมานั่งทีละเส้นเลยนะคะคือว่าเนี่ยอันเนี้ยคือแข็ง ถ้าแข็งปุ๊บเนี่ยกรรไกรตัดไม่ออกแม่อ้อมจะคัดทิ้งเลยนะคะเนี่ยคัดทิ้งอันนี้คือคัดทิ้งนะคะสมมติถ้าดึงขึ้นมาเนี่ยจับขึ้นมาเนี่ยถ้าแข็งอย่างเงี้ยแม่อ้อมคัดทิ้งเลยคือไม่ตัดให้ลูกต้องมานั่งตัดหญ้าเนี่ยนะคะใส่ถ้วยเนี่ย ก็ กว่าจะเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราต้องมานั่งคัดหญ้าแข็งๆออกเพราะว่าถ้ากรรไกรตัดออกก็โอเคถ้ากรรไกรตัดไม่ออกแม่อ้อมทิ้งทันทีเลยเพราะว่า หญ้าเนี่ยมันจะมีมาเป็นแบบอย่างนี้นะคะอันนี้ร่อนฝุ่นแล้วนะถ้าเป็นปึกจะยิ่งหนักกว่านี้อีกนะ อันนี้ร่อนฝุ่นแล้วกิโลนึงก็120 บาทต่อถุงแล้วก็กินครึ่งทิ้งครึ่งยังไม่พอนะคะคือ ลูกเนี่ยก็ยังคัดเส้นอีกนะถ้าแม่อ้อมเนี่ยตัดให้แล้วคัดให้แล้วนะคะพวกเขาก็ยังคัดเส้นกันอีกนะคะว่าถ้าแข็งเนี่ยเขาจะไม่กินเขาจะกินแต่ใบนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนิ่มๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนิ่มๆอันนี้คือใบนิ่มๆแต่ถ้าเป็นก้านแข็งๆอย่าง เดี๋ยวนะคะ อันเนี้ยเขาจะไม่กินนะเขาจะทิ้งเขาจะคัดทิ้งกันเลยนะถ้าเป็นก้านแข็งๆอ่ะ เนี่ยแข็งๆเหลืองๆเนี่ยเขาจะไม่กินกันเลย เขาจะกินแต่พวกใบนิ่มๆถ้าเกิดว่าดูอย่างเงี้ยนะคะ กระต่ายก็จะมีเรื่องหญ้าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าการที่กินหญ้าคือการลับฟันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีให้กระต่ายกินหญ้าทิโมธีกระต่ายโตเนี่ยก็คือให้กินหญ้าเนี่ยเป็นการลับฟันเพื่อไม่ให้กระต่ายเนี่ยเกิดอาการเป็นฝีรากฟันแล้วก็ การอักเสบของฟันนะคะแล้วก็เป็นการลับฟันให้ฟันเขาเนี่ยสวย นะคะส่วนใหญ่เนี่ยในบ้านเนี่ยก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องฟันนะคะจะ มีปัญหาที่เรื่องลักษณะฟันในเนี่ยค่อนข้างน้อยก็ถ้าหากฟันในยาวเนี่ยต้องทำการ กรอ นะคะคือต้องกรอต้องหมอก็ต้องใช้วิธีกรอฟันก็คือต้องวางยาเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 2-3,000 บาทนะคะในการกรอฟันที่ฟันที่ยาวนะคะต้องวางยากรอ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคนเลี้ยงกระต่ายควรให้กระต่ายกินหญ้าทิโมธีนะคะ ดีที่สุดค่ะ แต่บางบ้านก็จะให้มีเป็นหญ้าโอ๊ตนะคะแล้วก็หญ้าหวีดหญ้ามันมีหลายชนิดของกระต่าย อาจจะสำหรับคนที่เลี้ยงกระต่ายอ่ะจะค่อนข้างสรรหานะคะสรรหาหญ้าให้ลูกกินแล้วก็จะมีหญ้าเนเปียนะคะมีหลายชนิดมาก แต่แม่อ้อมมาให้กินแค่หลักๆแค่ทิโมธีอย่างเดียวเปลืองตังค่ะเพราะว่าสรรหามาบางทีซื้อมาลูกก็ไม่กินอย่างแม่อ้อมซื้อโอ๊ตมาไม่มีใครกินเลยเสียดายตังค์มากแล้วโอ๊ตค่อนข้างแพงก็ไม่ซื้อกินทิโมธีกับอัลฟาฟานี่แหละค่ะพอแล้ว ประหยัดด้วยใช่ไหมยูริ มารุเริ่มกินแล้วก็เริ่มแต่งตัวแล้วค่ะ หมูหวานกับลาเต้เห็นไหมคะ สองตัวนี้เขาจะกินหญ้าค่อนข้างเก่งหมูหวานเนี่ยฟันในเขาจะค่อนข้างสวยนะคะแต่ว่าฟันนอกเขาคือฟันหน้าเขามีปัญหา แต่ฟันในของหมูหวานเนี่ยก็คือไม่ยาวเลยนะคะเพราะว่าหมูหวานเขากินหญ้าเก่ง กระต่ายที่เจ้าของไม่ค่อยให้กินหญ้าเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าอ้าวดูลาเต้ทำของแม่ เอา ดูลาเต้ทำ <laughs> แม่มันตีลาเต้ดีไหมเนี่ย <laughs> ที่ไม่ให้กินหญ้าส่วนใหญ่เสร็จแล้วฟันเนี่ยข้างในมันจะยาวนะคะพอฟันยาวเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไม่ได้มีการรักษาหรือมีการกรอมันก็จะทำให้ฟันเนี่ยดันลงไปนะคะพอเคี้ยวปุ๊บก็จะดันดันดันลงไปมันก็จะทะลุไปถึงคางอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากการอักเสบที่ตรงนี้แหละค่ะสาเหตุเนี่ยก็คือยาวแล้วต้องตัดถ้าไม่ตัดก็คือมันจะทะลุลงมาข้างล่างทำให้เกิดการอักเสบของฟันนี่คือสาเหตุของการที่ต้องให้กระต่ายกินหญ้าเป็นหลักนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยลดอาการท้องอืดด้วยให้อาหารเม็ดอย่างเดียวมันไม่ดี แต่ก็ยังขนาดแม่อ้อมให้กินอย่างนี้นะคะมารุยังไม่วายเลยค่ะอันนั้นเกิดจากภาวะของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะกระต่ายมันจะมีลำไส้ค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้น การท้องอืดจะเป็นค่อนข้างง่าย กว่าสัตว์ชนิดอื่นค่ะ